แต่ละลูกเขาจะยืนข้างกันเลยนะครับ รับรองว่ามื้อนี้โอ้ยบุญหลาย สาธุ ครับกำลังใกล้มือออกพรรษา ก็ว่าเป็นวัน เทโวโรหณะนะครับในมือแรกหนึ่งคำ อะไรคือวันออกพรรษานะครับการเป็นตักบาตรเทโวโรหณะอีกนะครับ
ขณะนี้ก็อยู่ในช่วงพิธีการ ทำบุญตักบาตรในช่วงเช้า วันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลท่านพระครูสุวีรากรเจ้าคณะตำบลหนองช้างนา วันนี้เมตตา ลูกหลานมารับบิณฑบาตในงานวันที่ 22 ตุลาคม 2566 พิธีสมโภชสืบชะตาหลวง ประจำปีในปีนี้ ก็มากหน้า หลายตาพี่น้องญาติโยมพ่อแม่ครูอาจารย์แต่ละวัดต่างๆก็เมตตามารับบิณฑบาตในเสาร์ของมื้อนี้ สำหรับพิธีการหลังจากพ่อแม่ครูอาจารย์บิณฑบาตแล้วก็นิมนต์ดาบอาสงฆ์เพื่อจะได้ให้พรญาติโยม กรวดน้ำรับพร ในลำดับต่อไปหลังจากรับบิณฑบาตเสร็จเป็นที่เรียบร้อย หลังจาก อนุโมทนาให้พรแล้วก็เป็นอันเสร็จพิธีในพิธีการ ช่วงเช้านี้ สำหรับพิธีการย่ามเวลา 12 นาฬิกาตรงหรือว่าเที่ยงตรงก็มีพิธีทักษิณานุปทาน อุทิศถวายพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ที่เพิ่นมรณภาพไป ภูมิวัดภูมิว่าพระภูมิเจ้าที่ภูมิสถานเพิ่นว่าวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดท่านพระครูปลัดสุทัศน์อิทธิยาโนเจ้าอาวาสได้ถือโอกาสจัดเป็นงานประจำปี สำหรับ รายชื่อรายนามท่านพระคุณเจ้าผู้ ขึ้นอาสน์สงฆ์ในเวลา 12 นาฬิกา เวลาเที่ยงก็จะได้นำเรียนเป็นลำดับต่อไป ก็มีท่านพระอธิการวิวเดชปัญโย เจ้าอาวาสวัดนาทีสัทธาวาสพระอธิการเสียนวิจาโรเจ้าอาวาสวัดโพนไพศาล พระอธิการสังวานสันตกายโยเจ้าอาวาสวัดศรีเชียงใหม่ พระอธิการทวีจันทสาโรเจ้าอาวาสวัดสายค่ำ พระอธิการเทิดไทยวีรปัญโยเจ้าอาวาสวัดสองคอน พระอธิการประสงค์ติคปัญโยเจ้าอาวาสวัดชัยชนะ พระอธิการบุญมีสุตตทโรเจ้าอาวาสวัดศรีสมบูรณ์แหลมทอง พระอธิการจำเลียนตปะสีโรเจ้าอาวาสวัดบัญชา พระอธิการโสภาอนาลโยเจ้าอาวาสวัดอาภาราม พระโชคชัยทานิสโร รักษาการเจ้าอาวาสวัดโคกสว่างพระอธิการอนันตชัยอิทธิยาโนเจ้าอาวาสวัดบุพาราม พระบุญยรักษ์ภูริปัญโยรักษาการเจ้าอาวาสวัดสมสนุก พระสมุมนตรีอัคคธัมโม เลขาเจ้าคณะอำเภอกุดขอบคุณพระจักรพันธ์ธรรมจาโร เลขาเจ้าคณะตำบลกุดขอบคุณเขต2พระวรวุฒิชุตินทโรเลขาเจ้าคณะตำบลกาบินพระไมตรีทิตะ จิตโต เลขาเจ้าคณะตำบลแก่งเข่งเขต2พระพงศรีกตสาโรเลขาเจ้าคณะตำบลโนนสว่างพระจันทีภูริปัญโย เลขาเจ้าคณะตำบลแก่งเข่งเขต1พระโสภาโชติธัมโม เลขาเจ้าคณะตำบลหนองท่านนาพระธนกิจ จันทปัญโย เลขารองเจ้าคณะอำเภอกุดขอบคุณ พระตะวันบมุติโตเลขาเจ้าคณะตำบลกุลุพระธวัชชัยมั่งคโรรักษาการเจ้าอาวาสวัดแก่งโอกออันนี้ก็คือรายชื่อรายนามพ่อแม่ครูอาจารย์ ในช่วงเที่ยงสำหรับพิธีเททองหล่อพระ เขาก็ได้ขยับเวลามาเป็น เวลา 16 นาฬิกาหรือว่า 4 โมงสำหรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีฎีกานิมนต์เด้อขนอน เวลา 16 นาฬิกาเป็นพิธีเททองหล่อพระสำหรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านใดรูปใดที่ ยังบ่ทันกลับวัดหรือว่าจะอยู่จนเสร็จแล้วงานก็นิมนต์อยู่ฉันภัตตาหารเพลนำกันเด้อขน่อย ถ้าว่างจากภารกิจก็นิมนต์อยู่ฉันภัตตาหารเพลฉลองศรัทธาญาติโยม บ้านพรหมไทยและก็พี่น้องมากหน้าหลายตาที่ได้มาร่วมทำบุญนำ สำหรับเจ้าภาพโรงทานต่างๆก็ได้แจ้งมา ก็ได้เฮ็ดโต๊ะเฮ็ด ป้ายให้เป็นที่เรียบร้อย สำหรับพี่น้องผู้มาแจ้งใหม่ก็จะได้อ่านประกาศประชาสัมพันธ์ให้ฟังนำด้วยกันสำหรับผู้ที่บ่ทันได้แจ้งก็สามารถมาแจ้งได้ทาง ครูบาหรือว่าทางผอ.เพิ่น สำหรับแจ้งมาเพิ่มเติมกาเจ้าภาพโรงท่านเป็นน้ำหวานน้ำปานะ นายอนันต์ยอดเพชร บ้านศรีเชียงใหม่ นี่เพิ่นก็เฮ็ดเป็นน้ำหวานเพิ่นแจ้งมาให้ประชาสัมพันธ์อนุโมทนาบุญนำใน มื้อนี้ สำหรับครูบาอาจารย์บางรูปเพิ่นก็ติดภารกิจเพิ่นก็บ่ได้สามารถเดินทางมาได้ในช่วงเช้า คาดว่าช่วงเพลช่วงเที่ยงจะมา ครบตามที่ได้ฎีกาอาราธนานิมนต์ไป หลังจากครูบาอาจารย์ บิณฑบาตแล้วการนิมนต์บนอาสงฆ์เด้อขน่อยอนุโมทนาให้ญาติโยมเข้ากันเตรียมโตหันไปทางด้านอาสงฆ์หรือว่าจะขึ้นไปนั่งรับพรบน ที่ปูผาสแลมปูพรมไว้ทางด้านพ่อออกเข้ากันเตรียมทั้งน้ำปานะไว้ถวายหลังจากเพิ่นขึ้นนั่งการทำการถวายเพิ่น ให้ครบ ตาม ที่เพิ่นได้มาบิณฑบาตในมื้อนี้
อ้าวคือมารับพรตะก่อนเด้อ เพื่อนางท่านเอาศาสตร์ขึ้นมานำศาสตร์ขึ้นมาปูเทิงพลังทีละ มารับพรกวดน้ำรับพรสะก่อน